บ่มีไผปันแจก โอ้ เห็นเล่าก็คิดว่าข้อยสิลำ เพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่มีแหกเครื่องได้ คือไม้เป็นผ่ากลาง ให้เจ้าอยู่รอดปลอดภัย คืนชีวิตให้เจ้าแล้ว สิ่งในโลกนี้ต้องการสิ่งเดียวกัน คือต้องการความเป็นอิสระ
แม่นครับ
หลายคนถืกคุมขังอยากมีอิสระ หลายคนป่วยอยากให้เซาป่วย หลายคนทุกข์ก็อยากรวย หลายคนรวยก็อยากทุกข์ มีอยู่ เสื้อสีนี่เหมาะกับเจ้า เอาวางลง ให้มันขอบคุณกัน วางลง
เอาล่ะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีเลยลูกเด้อ ไป คืนชีวิตให้เจ้า
ກຽມເຂົ້າສູ່ທະເລໝອກ ຜາໝອກເລ.
เลก็มีชีวิต อยากซิ่งเนี่ยเนาะ มันก็เลยแต่งรถ
<laughs>
มันบ่ฮู้ว่าบ้านเพิ่นทางคือขี้ ต้องใส่ยางใหญ่ๆ ไว้ก่อนอยู่แล้ว ยางน้อยๆ ส่ำแขน รถแต่ง รถซิ่ง รถล้อ
ບໍ່ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາມັກໃສ່ ໄວລຸ້ນເຂົາມັກໃສ່ຢາງນ້ອຍແຫຼະ.
เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ว่าจะมักซั่น แต่ว่าทางมันบ่ได้เข้ากับสภาพ
ບໍ່ ເຂົາຫັ້ນ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໄລ່ໄດ້ວ່ານຳທາງໃດ ບໍ່ ພວກແຕ່ງຫັ້ນ
เอางาม
ເອີ ເອົາງາມຢ່າງດຽວ.
ໂອ້ຍ
ງາມມັນເທ່ເດ້ ມັນຂີ່ເດ້.
ຫົວແລ້วยາງນ້ອຍໆ ມັນຈະບໍ່ຮອດດອກນະ ຈຶ່ງກັນ ພວກຈະປ່ຽນຢາງໃໝ່ໄວ້ນະ ພວກຢາງໃໝ່.
ສະກົວໄວ້ ບ້ານອີກບ້ານໜຶ່ງ.
ควันและฝุ่นมากมาย สูดดมเข้าไป
ร่างกาย
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
อยากหายเลย
บ่มี
ແຖວນີ້ມີສັນຍານ.
เพราะว่ามีหลายใจ
ປ່ອຍບ່ອນຫ້ວຍນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າບ່ອນເຮົາກິນເຂົ້າ ບ່ອນເຂົາມາກິນເຂົ້າອັນນົກ?
แม่นๆ ไปแดง สิมาบอกน้อง สังหลายอย่าลืมกันเด้อ เอาไว้คอยเจอกัน
ກຽມຂຶ້ນດາກຈຶງ ດາກຈຶງ ດາກຈຶງ ດາກຈຶງ.
ก็อย่าลืมปะแป้งหอมกรุ่นให้
ກຽມຂຶ້ນດາກຈຶງເນາະ.
ร่วมสนุกสุขสันต์ในวันสงกรานต์ที่ผ่านมา คิดฮอดความเหงาสาวฤดี คู่บ่าวสาวเขาสุขี สุดแสนโศกี
ข้างหลัง
อย่าเลยลืมถิ่น สาววารินคนนะจีรัง อีกหนึ่งโครงการกังหันลมที่หลายๆ คนอยากมาสัมผัส
ทะเลหมอก
ดากจึง จึง จึง
จึง จึง จึง จักจึงหยังล่ะบัดนี้
โดอากดาก จออึงจึง
ทะเลภูเขา เงียบ ลง
เอามองมาดิ บ่าวโก ให้มันรอ
รอ มาแล้ว ฮอดแล้วดากจึง โอ้โห มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ดากจึง แล้วก็บ่อนกังหันลม กับทีมงานเลาะตลาดตะลี แล้วก็เสียงเพลเมืองสกลนครครับ
บ่าวแม็ก อันนี้คืออะไรฮะ อีกหนึ่งในโครงการที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน กังหันลมไฟฟ้า โอ้ บริษัทไทยยักษ์ใหญ่
นี่แหละ โอ้ โคตรใหญ่เลย
มีการวางแผนมามากกว่า 10 ปี นี่คือเป็นจุดที่เจ้าพาเจ้ามาเบิ่งว่า
ว้าว
ที่พัดลมไปไว้ทุ่ง อันนี้คือใบมัน
ใบมัน
ใบบ่ ใบหนึ่งบ่นี่
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
คันใบหนึ่งซะนี่ เขาสิไปไว้เถียงนาเขาจังได๋
<laughs>
นี่เขาจะขนมาไว้นี่ แล้วบัดนี้ หลังจากนี้ไปสิเป็นเส้นทางที่เป็นทะเลหมอก ทะเลภูเขาเลย
อ่าฮะ มุ่งหน้าสู่ดากจึง
มุ่งหน้าสู่เมืองดาก
ดากจึง
เมืองดากจึงนี่เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยว
ยังไงฮะ
อีกหนึ่งความสวยงามของลาวใต้ที่หลายๆ คนอยากมาสัมผัส บรรยากาศที่เป็นทะเลหมอก บรรยากาศที่เป็นอากาศบริสุทธิ์ สูดดมโอโซนได้อย่างเต็มปอด และฮอดดาก
พุ้น เขา
จะตัดมานี่
บ่ตัดแล้ว เขาไม่ได้
ว้า
เกียมสิขึ้นแล้วได้หั่นนะ
ความสุขเนาะ
เกียมสิเมือแล้วได้หั่น เกียมสิไปส่งนะหั่น สองคันหั่นแม่นนะ
จักหน่อย นั่นเด้ เห็นบ่
เห็นบ่ ตั้งใส่รถ
เพิ่นจะเห็นบ่ มันจะเฮ็ดทางกว้าง เห็นบ่ มันจะเวียงได้ บัดนี้หลังจากนี้ไป รถไทยจะขึ้นบ่ได้ เพิ่นจะใช้รถจีน เห็นบ่น่ะ รถจีนนี่สิมีระบบไฮดรอลิก จะสามารถยกใบพัดขึ้นตรงก็ได้เลยนะ ตรงมันจะยกขึ้นแบบสูงๆ แล้วก็รถเลี้ยวไปในภูเขาได้ นี่คือรถไทยขนมาไว้นี่ จริงๆ แล้วกังหันลมทั้งเบิดนี่เป็นของจีน ซื้อไทย บริษัทไทยนี่ซื้อจากจีน จีนนี่เขา ซื้อพร้อมรับติดตั้งนำ บาดนี้เขาเลยขนส่งไปลงที่ท่าเรือน้ำลึกที่อยู่สัตหีบ เพราะว่ามันมีเครนขนาดใหญ่ยก จ้างบริษัทไทยขน
โคตรใหญ่เลย
ขนอยู่ไทยนี่ 6 มื้อ แล้วก็อยู่ลาวอีก 2 มื้อ รวมเป็น 8 มื้อ
ต่อเที่ยว
ต่อเที่ยว ต่อเที่ยวที่เขามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ
มาจากปากเซ
ພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ນ ກຽມແລ້ວ เขา
มีโครงการที่จะตั้งทั้งหมด
ກຽມຂຶ້ນແລ້ວ
ประมาณ 140 ต้น ผลิตกังหันไฟฟ้าเพื่อจะ โอ้โห จะขายไปไสล่ะ
คือว่าเมืองดากจึงมันเมืองฮอต เมืองลมแฮง
จักแฮงบ่แฮงเลย อยู่เทิงภูเขา
จนได้ใช้
ว่าง่ายๆ คือเจ้าขี่รถขึ้นไปนี่ ข้อยว่ามันเจ้าขี่เครื่องบินพุ้นล่ะไหม ขี้ฝ้าสิไหลผ่านหน้าเจ้าเลย
ไป
เออ รถเจ้าสิบินได้
โดย
อยากเห็นรถคนไทยบินได้
พัดลม
มาที่นี่
<laughs> พัดลมฮาตาลิ ใบพัดแล้วนี่ นี่ ກຽມສູ່ອັນນັ້ນແລ້ວຈັກໜ່ອຍ ພໍດີຂຶ້ນ ທາງເທິງເຂົາຕັ້ງແລ້ວ ທາງເທິງ.
มีฮู ฮูอยู่หั่นน่ะ ฮูมันเป็นฮูนะ พัดลมมันเป็นโคนเลย
ພຸ້ນ ບ່າວບາດເພິ່ນຍັງຖ່າຍເບິ່ງພຸ້ນ ຄວາມໃຫຍ່ເດີ. ໂອ້ ທະເລໝອກ ຄັກອີ່ຫຼີ ລະດູນີ້ ແຮງວ່າຢາກມາຢູ່ແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາ ຮອດຈອດເຖິງຄັກແນ່. ຄວາມໃຫຍ່ເປັນໃບພັດກັງຫັນລົມພີ່ນ້ອງ ຊິໄປຕັ້ງພຸ້ນ ທາງດາກຈຶງພຸ້ນແຫຼະ. EP ນີ້ມາກັບທີມງານເດີພີ່ນ້ອງ ແຮງຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ແຮງຫຼາຍ EP ນີ້.
ຄືຄລິບວ່າຕາມລອຍກັງຫັນລົມ ຊົມທະເລໝອກທີ່ດາກຈຶງ ລາວໃຕ້.
ລາວໃຕ້.
ตามรอยกังหันลม ชมทะเลหมอก
ສາມໃບພຸ້ນເດ້ຊິຂຶ້ນມື້ນີ້.
ตามรอยกังหันลม ชมทะเลหมอก
ตามยังก่อน
ຮະ?
ສາມໃບ.
ນີ້ສາມໃບນີ້ແຫຼະຊິຂຶ້ນ.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່ກຳລັງຍົກ.
ເອີ ກຽມເລີຍນີ້ ເຂົາກຽມຂຶ້ນແລ້ວ ເຮົາດີແລ້ວ ເຮົາອອກມາກ່ອນນີ້ ຄັນບໍ່ນີ້ຫວານຈຽບ ຈະເອ.
ອີຫຍັງຫວານຈຽບ?
ມາເຈີກັນ.
ນຶກວ່ານ້ຳຕານ.
ຫວານຈຽບ.
ນັ້ນເດ້ FC ຂ້ອຍລາວບໍ່ເຫັນບໍ່ ລາວບໍ່ຢູ່ທີ່ໃດ ແຕ່ລາວແກ່ ລາວເຫັນລາວຊິບີບແຕໃສ່.
ແມບ ມອບ ແມບ ມອບ ແມບ.
ແມບມາອີກແລ້ວເວີຍ.
ມາອີກແລ້ວພຸ້ນ ເບື້ອງນີ້ແຮງຄັກແຕ່ວ່າ
ຮະ?
ພຸ້ນເດ້ ທະເລໝອກ ສ່ຳຂີ່ຍົນແລ້ວຈັກໜ່ອຍນີ້.
ສາວ ຈອດແລ້ວຊິແລ່ນໂລດ.
<laughs> ຈອດແລ້ວຊິແລ່ນ. ແລ່ນໄປໃສ? ບໍ່ແລ່ນນະ ໃສ່ເກຍໝາຢ່າງດຽວ.
ເກຍໝາ.
<laughs> ເກຍໝາ.
ເຫຼືອໄປປ່ອຍໝ່ອງເທິງທະເລໝອກບໍ່?
ຂ້ອຍວ່າບ່ອນນັ້ນ ເພາະວ່າຊົມວິວເລີຍ.
ຮະ?
ເພາະວ່າຊົມວິວເລີຍ ໄປນົກມັນເຂົ້າສູ່ທຳມະຊາດ.
ມັນຊິຫາກິນຈັ່ງໃດລະ?
ໂອ້ ມີນ້ຳຢູ່ ນ້ຳຫ້ວຍກໍມີ.
ບໍ່ແມ່ນ ມັນຊິອາຫານມັນແໝ.
ໂອ້ ທະເລໝອກຄັກ.
ນົກຄຸມລີມັນຢູ່ປະມານນີ້ມັ້ງ ນົກຄຸມລີພູເຂົາຕາຍໄດ້ບັດນີ້. ນົກຄຸມລີນີ້ສີນົກຄຸມລີເດ້.
ນົກຂຸມ ນົກຂຸມ.
ນົກຄຸມລີສີນົກຄົດບໍ່ໄດ້ເດ້.
<laughs> ຈັກຕາຍແລ້ວກໍບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ຂີ່ລົດຖີບໄປສວນພໍ່ເຖົ້າ.
ລົດຂອງອ້າຍ ອອກໄງ ເພື່ອນນະ ອອກປາກແງ
ອອກປາກໃຫຍ່.
ພວກນັ້ນແຫຼະໂຕການ ມາເປັນໂຕມານກັສກໍເຂົ້າໃນນາ ຫຍັບຂຶ້ນມາໃສ່ກະຕາເຕັມປາບ.
ຟັງເພງສຸດທາງ.
ຊອຍກັນປາບ ຊອຍກິນຫອຍອັບປີ
ບັນຍາກາດນີ້ດີເດ້ທາງນີ້.
ຂອງແກ້ມດີ ແຊບອີ່ຫຼີ ຫອຍຈີແກ້ມເຫຼົ້າ ແຕ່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 
ຊຶ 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 ເອົາຕໍ່ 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 <laughs> ກຳລັງຄັກເລີຍ.
ເພື່ອນເອີຍ ທີ່ນັ້ນເຄີຍກັນໝັ້ນສັງສັນກັນຈັກວາງ ໄດ້ເວລາວ່າງໆ ແນວແກ້ມຢູ່ທົ່ງນາ.
ລົງບໍ່ໄດ້
ລົງຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຮົາລົງນີ້.
ລົງໄດ້ຢູ່.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ລົງໄປຫ້ວຍແລ້ວເນາະ.
ຄິດວ່າລົງໄປຫ້ວຍເລີຍ.
ບໍ່
ລົງໄປຫ້ວຍກະຄາຢູ່ຫັ້ນພໍດີອີກແລ້ວ ເອົາອີກແລ້ວ.
ຮະ?
ເຮົາຈອດດົນແລ້ວ.
ເຮົາຈອດນີ້ລະ ເຮົາຈອດສະພານນີ້ນະ ເລີຍສະພານໄປນີ້ ຈອດ ມັນຈັ່ງຊິເຫັນ.
ນ້ຳຫ້ວຍ ນ້ຳຮ່ອງ ນ້ຳໜອງ ນ້ຳນາ.
ເລາະລຽບທາງແຄມນ້ຳແຄມໜອງ ບໍ່ມີຂອງກິນເປັນອາຫານ.
ໂອ້ຍ
ເອົາໃສ່ລະ ນີ້ບໍ່?
ເອີ ນີ້ ນີ້ກໍໄດ້.
ໃສ່ໄມ້ນະ ເພາະວ່າ
ວ້າວ
ໄມ້ບໍ່ໃສ່
ໄມ້ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າໃສ່ໄມ້. ເຂົ້າສູ່ທຳມະຊາດດາກຈຶງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກຽມຂຶ້ນພູເຂົາຫ້ວຍນວນ. ອນຊວນ ແກ້ມເຈົ້າອນຊວນ.
ຫອຍ ນົກ ມາ ບັດ
ນົກຢູ່ນີ້ເລີຍຫວາ? ມີຫອຍ.
ເອົາໝ່ອງນີ້ໄປ ໝ່ອງມີລຳທານນີ້ໄປ.
<laughs> ເຂົ້າສູ່ທະເລໝອກ ແດນໜາວສາວງາມດາກຈຶງ ກຽມປ່ອຍນົກ.
ບໍ່ມີໃຜປັນແຈກ. ໂອ້ ເຫັນລາວກໍຄິດວ່າຂ້ອຍຊິລຳ. ເພິ່ນວ່າບຸນບຸນນີ້ບໍ່ມີໃຜປັນແຈກ ບໍ່ມີແຫກເຄິ່ງໄດ້ ຄືໄມ້ເປັນຜ່າກາງ. ນົກເຂົາ ບໍ່ແມ່ນ.
ອັນນີ້ນົກຂຸມ.
ຊິມີນົກຂຸມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ນົກຂຸມຫ້າ.
ນົກກົດສອງ.
ອັນນີ້ນົກຫຍັງບ່າວໂກ?
ຮະ?
ນົກກົດບໍ່?
ນົກ
ສີຄືເສື້ອເຈົ້າເລີຍ. ມື້ເຊົ້າຜົມຍ່າງຕະຫຼາດເຊກອງ ນ້ອງເພິ່ນເອົາມາຂາຍ 200,000 ລວມມັນກະຕ່ອງນີ້ 200,000
10
210,000 ປະມານ 314 ບາດ ເບິດນີ້ ອັນນະ ປ່ອຍ. ຜູ້ໃດເຫັນຄລິບນີ້ໄດ້ບຸນນຳກັນ.
ສາທຸ.
ຜູ້ໃດມີມື້ວັນຄ້າຍວັນເກີດມື້ນີ້ກໍຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກ. ອວຍພອນໃຫ້ເຈົ້າ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ບໍ່ເຈັບບໍ່ຈົນພີ່ນ້ອງຄັບ ລ່ຳລວຍໄປລວຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນປາສະຈາກໂພຍໄພຄັບ ບໍ່ເຈັບບໍ່ຈົນຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆ ບ່າວແມັກເຈົ້າ.
ເບິ່ງ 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 ຄືສີເສື້ອເຈົ້າເລີຍ.
ໄປລູກຫຼານໄປ.
ເອົາປ່ອຍເຈົ້າຕົວນີ້ ທຳການສະແດງ ມັນຢາກໄປ ແລ້ວກໍມີແມ່ນ້ຳແມ່ຫຍັງ ຝົນຕົກຊ່ວງນີ້ກະ
ໄປ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄປ.
ມັນຊິບິນເລີຍ ເອົາ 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 ເອົາ.
ໄດ້ເຊີຍ.
ໂອ້
ໄດ້ເຊີຍ. ໂອ້
ໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າຖືກ ໄປແລ້ວ ໂດນ
ແມ່ນ.
ເຈົ້າຈະພໍໂຍນມັນຂຶ້ນແມ່ ມັນເມຍ.
ຕິ ອໍ ຕ້ອງໄປລົງພື້ນເພິ່ນແລ່ນເນາະ.
ເຈົ້າເສື້ອສີນີ້ເໝາະກັບເຈົ້າ. ເອົາວາງລົງ ໃຫ້ມັນຂອບຄຸນກັນ ວາງລົງ.
ເອົາລະ.
ຂອບຄຸນແບບໃໝ່ພັດຊະລີເດີລູກເດີ. ໄປ ຄືນຊີວິດໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວ ໃຫ້ເຈົ້າມີ
ແລ້ວ ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ຊີວິດຕໍ່ໄປ.
ລູກຫຼານໄປ.
ພຸ້ນ ອູ້ ງາມໃນຫັ້ນ.
ໂອ້ ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເດ້ ເດ້ ໄດ້ຍິນວ່າສຽງມັນຮ້ອງ
ເນາະ.
ເດ້ ເດ້ ສຽງມັນຮ້ອງ.
ແຈ້ວ ເພິ່ນວ່າຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ສາທຸ. ເອົາ ເຈົ້າປ່ອຍເລີຍບັດ.
ໜຶ່ງຊີວິດຄືກັນ ໜຶ່ງຊີວິດທີ່ຕໍ່ສູ້ໃນໂລກກົມໆຄືກັນ.
ທັງໝົດຈັກໂຕນີ້?
ຫ້າໂຕຕິ ແມ່ນບໍ່? ຫ້າ.
ອັນນີ້ອີກຫ້າ ເປັນເຈັດໂຕ.
ເດ້ ສຽງ
ນົກໜຶ່ງ ນົກໜຶ່ງ 17 ໂອເຄ.
ແຕ່ວ່າໄອ້ນົກໂຕນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່ານົກຂຸມ.
ນົກຂຸມ
ນົກຂຸມນີ້ສ່ວນມາກຈະແລ່ນເດີ ຢາກໄປຄືກັນ ຄືນຊີວິດໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວ. ເອົ້າ ບິນເວີຍ.
ບິນກໍບິນບໍ່ສູງ ບິນບໍ່ສູງດອກ ແບບໄຕ່ຄືໄກ່ນີ້ແຫຼະ.
ໄປຄືໄກ່ນີ້.
ຕາຮັກເວີຍ.
ຮະ?
ໄປວ່າໄປ.
ເຂົາອາດຊິເອົາປີກມັນອອກບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ ບໍ່ຄັບ ນົກຂຸມ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກະເປັນນົກທີ່ຫາກິນນຳພື້ນຢູ່ແລ້ວຄັບ ນົກພວກນີ້.
ມັນເປັນຕະກູນຄືໄກ່ນ້ອຍນະ.
ຄືໄກ່ນ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ໃຫ້ເຈົ້າໂຊກດີ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ລອດປອດໄພ ຄືນຊີວິດໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວ. ສິ່ງໃນໂລກນີ້ຕ້ອງການສິ່ງດຽວກັນ ຄືຕ້ອງການຄວາມເປັນອິດສະຫຼະ.
ແມ່ນຄັບ.
หลายคนถูกคุมขังอยากมีอิสระ หลายคนป่วยอยากให้เซาป่วย หลายคนทุกข์ก็อยากรวย หลายคนรวยก็อยากทุกข์ มีบ่ บ่มี
<laughs>
ไป โอ้ย เอา มันคือกบแท้ เต้นไป
ดองๆ แบบนี้นะนกขุม
มีความสุขไง ผู้คนถูกจับไปจักมื้อไหนก็ได้กิน
โอ้ โดดดองๆ เลยพี่น้อง
นะ ได้บุญนำกันเด้อ
พี่น้องเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง ผู้เจ็บผู้ไข้ผู้ป่วยก็ให้ส่วงให้เซา ผู้บั้นเด้าบ่ดีก็ให้ดี ว่าต่อไป ดีอยู่บ่บั้นเด้า
บ่ค่อยลำไรเรื่องนี้ บ่ว่าเป็นเรื่อง บ่ว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะว่ามาเที่ยวจังซี่ มาใช้ชีวิตมากกว่า
มุกหรือบ่ได้ว่าอย่าง
เข้าใจ ข้อยฮู้อยู่ แต่ว่าข้อยบอกตรงว่าข้อยบ่ได้ลำไรเรื่องนี้ บ่คือบ่าวแม็ก
สิตัดออกเลย
บ่เอาโลด
ฮะ
เอาโลด ฮู้อยู่ว่าเป็นมุก แต่ว่า เออ
มื้อนี้ก็สิพา มื้อนี้จะพาเซียงเพียวขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศความสวยงามของทะเลหมอก
ครับ
แห่งลาวใต้
ครับ
ถือว่าเป็นอันซีนที่สวยงามที่สุดในลาวใต้เด้ ดากจึง เป็นวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกที่สวยงาม และที่สำคัญตอนนี้โครงการกังหันลมอาเซียนกำลังตั้งขึ้นเรื่อย
ๆ นี่แหละ จุดประสงค์คืออยากให้บ่าวแม็กพาขึ้นไป เขาว่านี่แหละ อยากให้เบิ่ง
อยากได้พัดลม
อยากพัดลมมาตั้งเถียงนา จะแบกซอยข่อยเด้
นะ
แบกซอยกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งใบพัดมันก่อน มันหาเจ้าสิ
พับได้ เขาจังขึ้นรถเนาะ
พับได้ เอาขึ้นรถมาเลยบ่
แม่น ถ้าพับบ่ได้กะ เอาจังเอารถหกล้อมาแกะเอา
มันบ่แม่นฮาตาลิ
ยังสันฮิตาชิ
บ่แม่นฮาตาลิ บ่แม่นฮิตาชิ
ยังสัน
บ่ฮู้ มันใหญ่แฮง บ่ฮู้ตั้งชื่อว่าจังได๋ โอ้ย ลืม ลืม
ฮะ
หอยนี่ซื้อแต่วันเสาร์พุ้น
มันไปแล้วบ่
ซื้ออยู่อันตลาดนัดดอนตลาด เอาไว้หลังรถ ฝนก็ตกสุดทาง มื้อเช้านี่ไปเปิดเบิ่ง ไข่ใส่รถข่อย ไข่ <laughs> หอยอันนี้แหม
โดย
โอ้ ไข่ใส่รถเสย
โอ้ ไข่ใส่รถเสยเนาะ
คักอีหลี เดี๋ยวไปปล่อยหอย
ครับ
คือน้ำไหลเถอะล่ะ ได้อยู่ดอก หอยมันเก่ง มันมีหยังเก่งส่ำหอยเหรอ
มันอยู่กับน้ำ มันเป็นน้ำนิ่งน้ำหยังมันก็อยู่ได้ เพราะมันเขาสาวอยู่กับน้ำอยู่แล้วหอย
เอาไว้นี่ไปยังไหน แล่นไปเองมัน
มันบ่ได้เด้ มันเป็นนักวิ่งมาราธอน
<laughs> ปล่อยเลย ปล่อยสู่ธรรมชาติ ใช่เลย มันฮ้องเลยเมื่อกี้อยู่หั่น ได้ยังอยู่ได้หั่น ยังเบิ่งเฮาอยู่ พูด มุนอุจุยอยู่นี่แหละ นกขุม นกขุมอยู่ไสล่ะ นกขุม นกขุมอยู่ไสล่ะ นกขุม นกขุม นกขุมอยู่ไสล่ะ นกขุมมัน นี่เด้ เด้ เด้ เอ้ พี่น้อง นกขุม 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 จับนกขุม พู้น ไปแล้ว พู้น พู้น ไปต่อย เออ พู้น ไต่ก็คือไก่ไต่นี่แหละ เออ เบิ่งนกขุม บ่เคยเห็น นี่ เบิ่ง บ่ บ่ เบิ่งบ่อนมันอยู่เด้ พี่ เห็น เห็น นี่ นี่
มันอยู่ตรงไหนล่ะ
นี่เด้ เด้ นี่แหละ นกขุมนี่
โอ้ มันไปเว้ย
บ่ไป โตเทิงหั่น นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ โตนก
เด้ ไปละ พู้น พู้น พู้น
เด้ นี่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ไปนี่ นี่
สีเดียวกับเสื้อตัวเลย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ไป ปลอดภัย